สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมมาพบกับความสวยงาม แล้วก็ทำความรู้จักกับน้องอโกนิมาสองต้นนี้นะคะ พร้อมกับไปดูความแตกต่างนะคะ ว่าน้องสองต้นนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ถ้าเรามองผ่านๆนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องสองต้นนี้มีความคล้ายคลึงกันนะคะ เนื่องจากว่าน้องเป็นอโกนิมาที่มีขอบใบเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ ต้นที่อยู่ในกระถางสีขาวนะคะทุกคน น้องมีชื่อว่าอโกนิมาสยามออเรนจ์นะคะทุกคน เป็นอโกนิมาอีกต้นหนึ่งนะคะที่มีความโดดเด่นนะคะ เนื่องด้วยขอบใบของน้องเนี่ยจะมีความเป็นสีแดงอ่อนๆนะคะทุกคน มีเฉดที่อาจะอ่อนกว่าตัวแสงเงินแสงทองเนาะ ตัวเส้นกระดูกและเส้นกลางใบนะคะ ก็จะมีความสีชมพู จะออกโอรสเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน รูปทรงใบเนี่ยจะเรียวยาวนะ ปลายใบจะมีความเรียวแหลมนะคะ แล้วก็บิดเล็กน้อยนะคะทุกคน ถัดมานะคะเราจะมาดูใต้ใบของน้องนะคะ ใต้ใบของน้องนะคะจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ตัวเส้นกระดูกเนี่ยก็จะเป็นออกสีโอรสโอรสนะคะ นี่ค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะทุกคน ต้นนี้ชื่อแสงเงินแสงทองนะคะ หลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องอยู่แล้วเนาะ อ่า นี่นะคะ พื้นใบของน้องจะเป็นสีเขียวจ้า ขอบใบจะมีสีแดง เป็นเฉดที่เข้มกว่าตัวสยามออเรนจ์นะคะทุกคน อ่า พื้นใบเป็นสีเขียวเข้มค่ะ ตัวเส้นกลางใบเนี่ยก็จะมีความเป็นสีแดงเข้มมากๆเลยนะคะทุกคน จะเฉดเดียวกันกับตัวขอบใบของเขาเลยเนาะ ก้านใบและลำต้นของเขานะคะ เขาจะออกเป็นเฉดสีชมพูอ่อนๆนะคะ ชมพูนูดๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ ต้นนี้มีแตกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ เทียบกันให้ดูชัดๆอีกทีนึงนะคะ ทุกคนว่าเขามีขอบใบที่สีคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่ใช่ชนิดเดียวกันนะคะทุกคนอโกนิมาหรือว่าแก้วกาญจนาเนี่ยเขาจะชอบแสงแดดรำไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงใต้สแลนเนี่ยก็ควรจะพรางแสงแสงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน การให้น้ำนะคะ ให้น้ำอย่างน้อยนะคะ วันละหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ เราก็อาจจะเว้นระยะตามความเหมาะสมนะคะทุกคน ก่อนรดน้ำเนี่ยเราก็อาจจะดูตัวความชื้นนะคะ จากกระถางของน้องนะคะ อาจจะสังเกตจากวัสดุปลูกนะคะ ถ้ายังมีความชื้นอยู่เนี่ยเราก็ไม่ต้องรดก็ได้นะคะทุกคน ลักษณะดินที่ไม้ตระกูลอโกนิมาชอบนะคะ เขาจะชอบดินที่โล่งที่โปร่งนะคะ จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เรารดน้ำเขาลงไปเนี่ยน้ำเขาจะไหลผ่านก้นกระถางได้เร็วนะคะ เราอาจจะใช้เป็นพวกเพอร์ไลท์หรือว่าเป็นพวกมะพร้าวสับช่วย ผสมลงไปในดินปลูกนะคะ เขาก็จะช่วยให้ดินของเราเนี่ยโล่งโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ รากของเขาก็จะเดินดี ต้นของเขาก็จะแข็งแรงเจริญเติบโตได้เร็วนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ